ผู้แทนพระองค์ทำบุญเลี้ยงพระสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดราชบุรี เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ผ่านมาที่วัดโกสินารายณ์ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีทำบุญเลี้ยงพระสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดราชบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะโดยมีนายชนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดให้การต้อนรับโดยมีพระภิกษุรับการถวายภัตตาหารเพลในครั้งนี้จำนวน10 รูป สำหรับวัดโกสีนารายณ์หรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าวัดสักโกตั้งอยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีที่ตั้งวัดมีที่ดินจำนวน9 ไร่ 3 งาน 48 ตารางวาวัดเดิมนั้นสร้างในพ.ศ.ใดไม่ปรากฏหลักฐานตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของวัดโกสีนารายณ์ในปัจจุบันห่างประมาณ 400 เมตรต่อมาระหว่างพ.ศ. 2441 ถึง 2483 มีเจ้าอาวาสรูปต่างๆมาบูรณะและพัฒนาวัดในด้านต่างๆพ.ศ. 2483 หลวงพ่อออสเจ้าอาวาสในขณะนั้นได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงโดยหันหน้าวัดไปทางถนนแสงชูโตจนถึงปัจจุบัน
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธโต ยะถา
ภวัตวันตราย